ยังไม่โดดนี่เหรอ
Meiji สู้
ยืนต้องยืนอ่ะถ้ามันไม่ยืนมันไม่มีแรงถีบอ่ะ หนึ่ง สอง สาม
ไม่ผ่าน
เอาหน้าลง
เอาขาลงเอาขาลง
เอาตูดลง
นี่กองเชียร์นี่กองเชียร์ของเราครับ
ไม่โดน ไม่ผ่าน
ลายต่อไปที่บอกว่าจิ๊บจิ๊บครับ
ดูฝน
โอ้โหโดดคนแรกไม่มีลูก
อย่าขาสั่นอย่าขาสั่น
ไม่โดนไม้ไม่โดนไม้
ผมก็ไม่มีลูกผมยังไม่มีลูก
โดนไป
แต่ตอนนี้ถ้าไปโดดใหม่ก็ตอนนี้ถ้าไปโดดใหม่ก็ชิวๆแล้วนะ
ไม่เสียวว่า
โอ้ยอยากโดนใหม่อยากโดนใหม่
เอายากเอายากยืน
เอายังเอายัง
ต้องยืนให้ได้ก่อนอ่ะ
ยืนก่อนจับอย่างนี้ไว้
ยืน
หนึ่ง
นับนะนับนะ
จับสองมือดิ
จับสองมืออย่างนี้ดิ
หนึ่ง สอง
น้ำกระจาย
ทำให้ดูใหม่เป็นตัวอย่างที่ดี คนนี้สิคนนี้ ต้องคนนี้ ไหวเปล่า
โจครับโจ
โจห้าหลาแล้ว
เจ้าเรามีที่ใหม่ให้ตรงนั้นอ่ะ
ตอนนี้คุณใช้เวลาไป1 นาทีแล้วครับ
ครับ ถ้าคุณใช้เวลามากกว่านี้คุณจะโดนตัดสิทธิ์
พี่หนึ่งแซงเลย
พี่น้ำหนักตัวไม่เกี่ยงนะ ตอนนี้น้ำหนักตัวไม่เกี่ยงแล้วละ
คอยดูนะครับว่าคนนี้น้ำจะกระจายมากแค่ไหน <laughs> น้ำจะกระจายมากขนาดไหน
พี่จะจดจำโอลิมปิกเห็นไหมน้ำกระเพื่อมน้อยที่สุดอ่ะ
เฮ้ยถ่ายรูปไม่ทัน
น้ำอ่ะ
เอากระเป๋าลงมาก่อน แล้วกระเป๋าโยนมาที่ไหน
พร้อมยังครับ พร้อมยังครับ พร้อมแล้วเริ่มเลย
3 2เอาสองมือจับพี่สองมือจับสองมือจับ อาจารย์ อันที่8เต็ม5ค่ะน้ำกระจายเยอะ โจ้ โจ้ เจ๊
ยืนขึ้นมาก่อนยืนขึ้นมาก่อน ยืนขึ้นมาก่อน
สุดท้ายแล้วนะ
ยืนให้ได้ก่อนยืนให้ได้ก่อน
เนี่ยดูน้ำไหล น้ำใสไหลเย็นเนี่ยตัว
อย่าสั่นครับอย่าสั่น
ไอ้โจ้ยืนให้ได้เลย
ยืนยืนยืน
ยืนตรงๆก่อน ต้องยืนตรงๆก่อน ก่อนชูชีพ
ไอ้พวกพี่เข้าใจ feel นะ โดดด้วย
เดินเลยเดินเลย เดินเลยเดินเลย
จับ จับ
กันใจกันใจ
กันใจ กันใจยืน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 ต้องยืนต้องยืน
ยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น เกือบไม่พ้นเลยเนี่ย
เกือบติดเสียวอ่ะ
ขามันไม่ถีบ
โอ้
มันมีฝั่งมาอีกฝั่งดี
เรื่องแม่งเสียวอ่ะก็
และแล้วพี่เขาก็ไม่กระโดด
โดดเบื่อแล้วครับโดดเบื่อแล้ว โดดเบื่อแล้ว
ทำไมไม่ลูกผมลงตรงนั้น
และแล้วพี่เขาก็มาทางนั้น โอ้โห
จะให้เรากระโดดทำไมเนี่ย
พยายามโดดแล้ว ขามันไม่ ขาแรงมันไม่ตก
คนข้างล่างอ่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
โดนนี่
เจ็บเจ็บ
จะให้โดดอีกไม่เอาแล้วนะ
Meiji
มีอีก8 เมตร
โอเค
โอเค
เดินทางกันต่อเลย บ๊ายบาย
แต่มันจังหวะแบบช่วงวินาที